เติดอมใหม่ตั้งใจรงเรียนนะลูกเรียนนักเรียนดูแถวของเพงนะครับดูแถวของเพงนง่ยยานักเรียนวันนี้จะมีสมาชิกใหม่นะครับที่ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกของห้องเรา ่ะให้หนูแนะนำตัวหน่อยลูกสวัสดีค่ะชื่อเอวาขายยัฆ่าเชืเิค่ะอ่างั้นไปนั่งข้างโบท๊ทนะครับได้วันนี้มีเิ็กใหม่เข้ามากทายเปล่าเ,เธอชื่ออะไรอ่ะอชื่อโบูนะ เลเหรออาหารที่นี่ไม่ถูกปากเราอะ่ะงั้นมากินกับพวกเราสิพวกเราโทรสั่งแก๊ปทุกวันเลยได้สิเดี๋ยวเราเรียน ข่าว่าพ่อเธอล้มละลายนี่เธอจนแล้วเหรองั้นเธอไปคบกับเพื่อนจนจเถอะพวกเราไม่ลดตัวลงไปคบกับคนอย่างเธอหรอกไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเราเพื่อนเธอได้ยังไงเราก็อยู่ใน้องเอดียวกันแถวลงรงเื่อ มีการมอบเกียรติบัตรนะ วันนี้เราจะมาทําพามาทำก้อยหอยไปกินไหมไม่ฉันก็ตอนแรกต้องเอาหอยใส่ลงไปในหมอ้อแล้วเราก็จะเอาไปต้มกันต่อไปเราจะตักหอยจากหมอ้อมาใส่ในถ้วยสแตนเลสพักไว้ให้มันเย็นนะอีกวะทีนเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะตอนแรกเราต้องมีเขียงแล้วก็มีด ก็มีผักน,นี่เป็นผักชีไปเรืร่อยแล้วก็ผักชีแล้วก็ต้นหอมมะนาวแล้วก็มะกรกพิกน่นแล้วก็ข้าวคั่วไปเราจะมาหั่นต้นหอมก่อนเราจะมาปรุงกันนะไปต้องใส่ข้าวคั่วขั่วไม่ต้องใส่เยอะมากเอาเท่นนี้ต่อไปเป็นพริก ก็ใส่ผักไปหน่อยใส่หอมแล้ว,ลวก็มะน,นาวสองลูกแล้วก็ใส่มะกอา คนี่เสร็จแล้วเ้าเราลองชิมดูสิอืมอร่อยจังเลยเราขอกลับเอาไปฝากพ่อที่บ้านได้ไหมได้ได้เอาไปเลยพ่อหนูมีอะไรแม่ชิมวันนี้หนูไปเร่องกับโบทมาโบสอดทำก้อยหอยเดี๋ยวพ่อชิมดูก่อนนะลูกอะไรนาะเนี่ย โอ้เปล่าแซ่บท้าอุ้ยอร่อยสุดยอดเลยพ่อเราลองทำขายดีไหมเงิ้ก็ดีนะลูกสามารถทำสร้างรายได้ได้เลยนะเนี่ย